สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิมเชฟทิป Channel สำหรับ EP นี้นะครับเชฟจะพาเพื่อนๆมาที่กระท่อมหลวงปู่สวง วัดป่าวิเวกธรรมโสพลนะครับ กระท่อมหลวงปู่สวง วัดป่าวิเวกธรรมโสพลนะครับ ก็เป็นวัดป่าที่หลายๆท่านนะครับ ร่วมกันสร้างซุ้มประตูอยู่นะครับ เดี๋ยวเชฟจะพาไปดูความคืบหน้าของซุ้มประตูนะครับ เป็นภาพล่าสุดเลยนะครับ เช้าวันที่ 7 นะครับ วันนี้เป็นวันพระด้วยนะครับ เช้าวันที่ 7 นะครับเอาความคืบหน้านะครับ ก็ด้านหน้านี้ก็นี่ครับลงทองลงสีสวยงามนะครับ ก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์สำหรับด้านหน้านะครับ ก็จะมีเหลือวิหาร นะครับที่ยังรองบประมาณอยู่นะครับสำหรับวิหาร นะวิหารนี่ก็จะอยู่ถัดกับซุ้มประตูนะครับ แล้วก็อยู่ข้าง กระท่อมหลวงปู่สวงนะครับอันนี้ ตรงนี้นะครับจะเห็นชัดนะครับ จะอยู่เยื้องๆกับกระท่อมหลวงปู่สวงมานิดหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ติดๆกันเลยนะครับ อันนี้ก็ ใครที่มีโอกาสนะครับ มาที่วัดป่าวิเวกธรรมโสพลนะครับ จะมานมัสการหลวงปู่สวง มาขอพร มาขอตัวเลขนำโชคนะครับ กระท่อมหลวงปู่สวงจะอยู่ด้าน ถ้าเราเดินมาจากหน้าวัดนะครับ จะอยู่ด้านขวามือนะครับ จะอยู่ด้านขวามือ นะครับ ก็จะเห็นกระท่อมหลวงปู่สวง เอาละครับ ก็จุดธูป2แท่งเหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับเลขธูปนะครับ เพราะว่า ไม่ได้นำเลขธูป2แท่งมาด้วยนะครับ สำหรับเลขฝา M150 นะครับเลขฝานะครับงวดนี้ 720 นะครับ 720120 นะครับ นะครับ 720120 นะครับสำหรับ 16 918 นะครับ ก็ระวังอีกชุดหนึ่งเนาะ 916 918 91 976 978 ก็ยังมีโอกาสได้เหมือนกันนะครับ เอาละครับ ก็หวังว่างวดนี้พ่อปู่ หลวงปู่นะครับ หลวงปู่สวงท่านจะให้โชคนะครับ ก็หวังพึ่งบารมีหลวงปู่ท่านนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับตัวเลขวันนี้นะครับ ท่านไหนตั้งใจอะไรเอาไว้ก็ขอกับหลวงปู่ได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับ ก็เน้นย้ำนะครับ เรื่องราวทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นแรงใจอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับตัวเลขงวดนี้นะครับ ขอให้บารมีหลวงปู่ ให้โชคสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ